ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีพิธีกรรม เราได้ยินวรรณกรรมจากพระคัมภีร์ที่เป็นลักษณะของวิวรณ์ แม้แต่พระวรสารนบุญลูกา เราก็ได้ยินเรื่องราวที่พระเจ้าตรัส และดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจได้ดีนัก เพราะว่าวิวรณ์นั้นเป็นการรวบรวมประสบการณ์ และเป็นการมองดูอนาคต ที่เราอาจจะต้องมีความพร้อมเตรียมพร้อม สำหรับต้อนรับพระเยซูสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น พี่น้องที่รักวันนี้พ่ออยากให้เราหันไปดูหนังสือดาเนียล เราได้ยินดาเนียลมาวันนี้วันที่สอง ดานีเอล เอลแปลว่าพระเจ้า ดานแปลว่าตัดสินดานีเอลแปลว่าการตัดสินของพระข้าพเจ้าคือพระเจ้า มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสิน มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นเจ้าของชีวิตและสรรพสิ่ง พี่น้องที่รักกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ได้เกณฑ์คนหนุ่มเราได้ยินเมื่อวานนี้ ให้มาเพื่อจะเป็นข้าราชสำนัก มาเป็นข้าราชการ และเราได้ยินถึงดาเนียลกับเพื่อนอีกสามคน เราได้ยินคนเหล่านี้ซึ่งบอกว่าจะกินแต่ผักไม่ยอมกินอาหารที่เป็นมลทินและดูเหมือนว่าในบรรดาคนเหล่านั้นพวกเขาหน้าตาสุขใสกว่าทุกคน มีปรีชาญาณมากกว่าทุกคน ถ้าจะตีความเป็นภาษาง่ายๆสำหรับเราเพื่อไตร่ตรองชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นชีวิตที่ควรจะมีปรีชาญาณ ชีวิตที่มีพระเจ้าควรจะเป็นคนพิเศษ ไม่ใช่พิเศษในความยิ่งใหญ่ แต่พิเศษในความดี กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เวลานั้นจากบาบิโลน มีพระสุบินเป็นความฝัน วรรณกรรมประเภทวิวรณ์มักจะพูดถึงความฝันความฝัน และต้องการบางคนที่ตีความความฝันได้ เนบูคัดเนสซาร์ฝันซึ่งเราได้ยินในบทอ่านคงจำแทบไม่ได้แล้วมันเยอะเหลือเกิน ความฝันถึงอาณาจักรถึงรูปปั้นขนาดใหญ่ที่มีเป็นทองคำเป็นทองสำเป็นเหล็กเป็นทองสำริดเป็นดิน ปนเหล็ก อาณาจักรที่พ่อเล่าให้ฟังไงครับ อาณาจักรบาบิโลนที่ยิ่งใหญ่ อาณาจักรที่โตขึ้นมาที่หลังเล็กกว่าหน่อยคือเปอร์เซีย เราได้ยิน จากเปอร์เซียเป็นมาซิโดเนียที่ไปทั่ว แต่มาซิโดเนียนั้นเรารู้ดีว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชยิ่งใหญ่แต่อเล็กซานเดอร์นั้นมีนายพลสี่คน ที่ในที่สุดก็แข่งแย่งกัน เป็นอาณาจักรใหม่ที่ปนกันดินปนกับเหล็ก ไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ที่สำคัญที่พ่ออยากจะบอกกับพี่น้องก็คือว่าเมื่อเนบูคัดเนสซาร์ฝันหรือมีพระสุบินนี้ก็เรียกบรรดาผู้วิเศษ บรรดาคนที่เป็นสายมูทั้งหลายของบาบิโลน เรียกทุกรูปแบบนักมายากลผู้วิเศษเข้ามาอธิบายพระสุบินเพราะพระองค์นอนไม่หลับ เมื่อได้ยินเมื่อได้ฝันเห็นความฝันนั้น เรียกเข้ามาแล้วปรากฏว่า ชาวเคลเดียทั้งหมดไม่มีใครสามารถตอบ ไม่มีใครสามารถเข้าใจความฝันหรือพระสุบินนั้น และ เนบูคัดเนสซาร์ก็เอาจริงด้วย บอกท่านในบรรดาชาวเคลเดียทั้งหมดไม่มีใครนักปราชญ์ทั้งหลายปรีชาญาณทั้งหลายไม่มีปัญญาจะตีความและจะประหารชีวิตทั้งหมด ไม่ไว้ชีวิตใครเลย ที่สุดแล้วบัญชาของกษัตริย์ก็ออกไปทุกคนก็หนีดาเนียลก็ควรจะเป็นคนหนึ่งในนั้นเพราะเป็นข้าราชการหนุ่มที่เป็นคนที่มีปรีชาญาณก็น่าจะถูกฆ่าด้วย แต่ที่สุดแล้วดาเนียลก็ถูกนำไปเฝ้าเฉพาะพระพักตร์โดยอาริโอกพาไป และดาเนียลก็ไปอธิบายซึ่งเราได้ยินความฝันในการตีความวันนี้และเราแน่ใจว่าสิ่งที่ดาเนียลพูดกับกษัตริย์ตรงนี้แหละที่พ่ออยากจะบอก เมื่อได้ยินชื่อเช่นนี้ ทั้งฮานันยามิชาเอลอาซาริยา และดาเนียลซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งว่าเบลเทชัสซา ซึ่งเป็นชื่อของบาบิโลน และเมื่อเข้าไปแล้วถวายพระพรแด่กษัตริย์และดาเนียลพูดประโยคหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ยินในวันนี้ พระคัมภีร์เมื่ออาริโอกพาเข้าไป ดาเนียลบอกว่ามีแต่พระเจ้าบนสวรรค์เท่านั้นที่จะเปิดเผยความลับนี้ที่จะตีความนี้ข้าแต่พระราชา และประโยคที่พ่อชอบมากๆข้าแต่พระราชา พระเจ้าเปิดเผยความลับนี้แก่ข้าพเจ้ามิใช่เพราะข้าพเจ้ามีปรีชาเหนือกว่ามนุษย์ ประโยคนี้มาก่อนที่เราจะฟังวันนี้ แต่เพื่อข้าพเจ้าจะได้ทำนายพระสุบินพระองค์ทรงทราบความคิดที่รบกวนพระทัย ทุกสิ่งมาจากพระเจ้า แล้วดาเนียลก็อธิบายความฝันซึ่งหมายถึงอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งขึ้นมาล้มอาณานี่คือกระแสโลกทั้งหมด กระแสโลกของบาบิโลนเปอร์เซียและจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะถ้าเราไปอ่านปฐมกาลบทที่สิบห้า อับรามเคยทำพันธสัญญากับพระเจ้าอับรามพระเจ้าสั่งให้นำโคตัวเมียแพะตัวเมียแกะตัวผู้นั่นหมายถึงอาณาจักรอียิปต์ อัสซีเรีย แล้วก็อาณาจักรของเอ่อบาบิโลน ไม่ต่างกัน สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเป็นความชั่วร้ายก็จะไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ อาณาจักรจะไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้และถ้าเราจะไปดูย้อนในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้มีอาณาจักรไหนไหมที่จะยั่งยืนตลอดไป อียิปต์ที่ยิ่งใหญ่ พ่อเคยไปที่อียิปต์ก็ไปดูแต่ซากที่อยู่ในมัมมี่ไปดูแต่สิ่งที่ถูกละทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นโรมันปัจจุบันก็ไม่มีใครพูดภาษาละติน อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ สรุปก็คือว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นความสุภาพถ่อมตนและชีวิตที่จะคงอยู่ พี่น้องที่รักกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เมื่อได้ยินความฝัน เมื่อได้ยินคำอธิบายได้เห็นปรีชาญาณ เนบูคัดเนสซาร์เป็นอย่างไรผู้ยิ่งใหญ่ เนบูคัดเนสซาร์กราบลงเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า จรดพื้นด้วยศีรษะ คารวะดาเนียล และรับสั่งให้นำเครื่องบูชาเครื่องหอมมาให้ดาเนียล กษัตริย์ตรัสกับดาเนียลว่าแน่ทีเดียวพระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของเทพพระเจ้าทั้งหลาย พี่น้องที่รัก นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องมีความสุภาพอ่อนโยนจริงๆในการดำเนินชีวิต นี่แหละคือความจริงของชีวิตของเราคริสตชน และถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ของแท้นั้นไม่จำเป็นต้องปกป้องตัวเอง ของแท้นั้นไม่จำเป็นต้องต่อสู้ นักบุญออกัสตินบอกว่า ความจริงนั้นเหมือนสิงโต ไม่ต้องไป ปกป้องมันมันปกป้องตัวมันเอง ความรักในความจริง ชีวิตในความถูกต้องชีวิตในพระเจ้าเที่ยงแท้ชีวิตของเราคริสตชนซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า ถ้าเรามีความเที่ยงแท้ของพระเจ้า ถ้าเรามีความสัตย์จริงของพระเจ้าเป็นคริสตชนเราคงจะมีปรีชาญาณ และปรีชาญาณก็คือพระเจ้า ปรีชาญาณจะทำให้เราเป็นคนที่ดีเจริญชีวิตอย่างซื่อสัตย์วรรณกรรมปรีชาญาณบอกอะไรกับเราพี่น้องจำได้พ่อพูดบ่อยๆวรรณกรรมปรีชาญาณบอกว่ามีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะทำบาปต่อไปไม่สิ้นสุด เพราะคนที่มีความฉลาดแท้จะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ดีเลย พี่น้องที่รัก พ่ออยากจะให้เราเจริญชีวิตเป็นประชากรของพระเจ้าและซื่อสัตย์เพราะนี่คือวรรณกรรมวิวรณ์ที่เราได้ยินก่อนพระวรสารหมอดาวอ่านว่าอะไร อเลลูยาอเลลูยา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงสัตย์ซื่อจนถึงวันตายเถิด และเราจะให้มงกุฎแห่งชีวิตแก่ท่านในท่ามกลางโลกที่ไม่ซื่อสัตย์และระส่ำด้วยสงครามความเกลียดชังโดยเฉพาะสงครามที่ฆ่าและทำลายแม้กระทั่งความโหดร้ายที่สุดคือการฆ่าและทำลายผู้ที่ไม่มีทางต่อสู้ บรรดาคนชายขอบ และน่าเศร้าที่สุดชายขอบที่สุดไม่มีทางต่อสู้ที่สุดกลับอยู่ในครรภ์ของมารดาและบ่อยครั้งถูกทำลายถูกทำร้าย และทำให้ชีวิตของเขาสิ้นสุดไป พี่น้องที่รักนี่แหละความยากลำบากของโลกความเจ็บปวดของโลกใบนี้แต่เรามีพระเจ้านี่ เรามีปรีชาญาณ เราต้องมั่นใจว่าพระองค์คือดานีเอลพระเจ้าคือความชอบธรรมเพราะการตัดสินนั้นขึ้นอยู่กับกฎหมายที่ถูกต้องและกฎหมายถูกต้องสูงสุดคือความรักต่อพระเจ้าและความรักต่อเพื่อนมนุษย์นี่เป็นบัญญัติแท้สำหรับเรา พ่อขอให้เรามีความสุขกับการเป็นคริสตชนในโลกที่อาจจะไม่สุขนักแต่เราเห็นพระเจ้าเราเข้าใจและเราสามารถไม่ใช่ทำนายความฝันเหมือนดาเนียลแต่เรามีปรีชาญาณที่จะเห็นความจริงในโลกปัจจุบัน อาเมน